ตอนนี้จำกันได้แล้วหรือยัง ว่าพื้นฐานที่จะทรงให้เราเป็นพระอริยเจ้าได้ ต้องทรงสมถะเป็นประจำนั่นก็คือหนึ่ง อานาปานุสติกรรมฐาน การกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกเป็นปกติ สองกายคตานุสติเห็นว่าร่างกายนี้ไม่ทรงตัว แบ่งแปลการสามสิบสองควบกสุปกรรมฐานมีความสกปรกเป็นปกติ ประการที่สามนึกถึงความตายเป็นอารมณ์ มีความรู้สึกว่าเราจะต้องตายเดี๋ยวนี้อยู่เสมอความประมาทมันก็ไม่มี เป็นอันว่าถ้าบรรดาท่านทั้งหลายทรงอารมณ์ทั้งสามประการนี้ทรงตัว คำว่าทรงตัวท่านเรียกกันว่าเป็นฌาน คำว่าฌานผมถือว่าคืออารมณ์ชิน อารมณ์นี้ทรงอยู่เป็นปกติในใจของเรา ถ้าทรงอารมณ์ทั้งสามประการนี้ได้เป็นปกติ ถ้าท่านจะเป็นพระโสดาบัน ท่านก็เป็นได้ภายในเจ็ดวัน ถ้ามุ่งจะเป็นพระสกิทาคามีผมว่าไม่เกินสิบห้าวัน ถ้ามุ่งจะเป็นพระอนาคามีผมก็คิดว่าไม่เกินหนึ่งเดือน ถ้ามุ่งจะเป็นอรหันต์ผมว่าไม่เกินเจ็ดเดือน เป็นอย่างมากว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ทั้งสามอย่างนี้ไม่มีอะไรเป็นเราเป็นของเรา เราไม่มีในขันธ์ห้าสังขันธ์ห้าไม่มีในเรา ที่ว่าขันธ์ห้าไม่มีในเราไปลงกับสมถะคำที่เรียกกันว่าตาย สมถะเห็นว่ากายตายวิปัสสนาเห็นว่ากายพัง เราไม่มีอำนาจควบคุมกายให้ทรงตัว กายมันจะแก่เราห้ามแก่ไม่ได้ กายมันจะป่วยเราห้ามป่วยไม่ได้ กายมันจะตายเราห้ามตายไม่ได้ เขาทำกันยังไง วิธีเขาทำเขาใช้ปัญญา นั่งอยู่ยืนอยู่เดินอยู่ นอนอยู่ทำกิจการงานอยู่ มีความรู้สึกอยู่เสมอ ว่าคนที่มีอิริยาบถอย่างเราเราที่ ท่านตายไปแล้วนับไม่ถ้วน ในสถานที่ที่เราทรงเรานั่งอยู่นี่เรายืนอยู่เราเดินอยู่หรือเราอาศัยอยู่ ในสถานที่ที่ตรงนี้เคยมีคนตายและสัตว์ตายแล้วนับไม่ถ้วน แต่ว่าถ้าเราตายแล้วเกิดมันจะมีผลอะไร ดูผลของการเกิด เกิดอยู่ในท้องแม่ก็ทุกข์ ออกมาจากท้องแม่เป็นเด็กช่วยตัวเองไม่ได้ก็ทุกข์ เป็นเด็กโตขึ้นเป็นหน่อยทุกสิ่งทุกอย่างต้องอาศัยพ่ออาศัยแม่ อาการที่เราอาศัยท่านท่านมีเมตตาก็จริงแหละแต่ทว่า สิ่งที่เราปรารถนามันไม่ค่อยจะสมหวัง เราก็เป็นทุกข์ โตขึ้นมาแล้วพ้นจากอกพ่ออกแม่ก็ต้องประกอบกิจการงานหนัก งานทุกอย่างเป็นปัจจัยของความทุกข์ เรามีคู่ครองไม่ใช่ว่าเราจะเปลื้องความทุกข์เราก็ไปดึงความทุกข์เข้ามา มีลูกมีหลานมากเท่าไรทุกข์มากเท่านั้นเราก็แก่ไปทุกวัน ถ้าว่าเรายังดิ้นรนเพื่อการเกาะมันก็ต้องเกิดเกิดเมื่อไรทุกข์เมื่อนั้น เกิดเป็นคนเป็นมนุษย์ยังดีกว่าเกิดในอบายภูมิ ถ้าเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ทุกข์ยิ่งกว่าความเป็นคน ไปเกิดเป็นเทวดาหรือพรหมก็พักทุกข์ชั่วคราว หมดบุญวาสนาบารมีก็ต้องกลับมาทุกข์กันใหม่